สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะ พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านในเช้าวันใหม่นะคะ พี่น้องที่รักคะพี่น้องคงจะได้รับพระพรและมีความสุขกันมากมาย ในเช้าวันใหม่พี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะ พระเจ้าบอกกับเราว่าให้เรามีสันติสุขและให้เรามีจิตใจที่นิ่งเสีย ทุกวันของวันใหม่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าทั้งโลกนะคะ มีโรคระบาด มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีคลัสเตอร์ต่างๆ มากมาย และมีภาวะที่เราเรียกว่าภัยพิบัติธรรมชาติ รวมทั้งภาวะเศรษฐกิจสังคมล่มสลายมากมาย ทำให้จิตใจหลายๆคนนะคะ อาจจะห่อเหี่ยวท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจนะคะ และก็ว้าวุ่นนะคะ พี่น้องที่รักคะวันนี้หมอมีพระวจนะที่จะมาแบ่งปันทุกท่านนะคะ เป็นพระวจนะจากสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่ สิบ เพียงหนึ่งข้อเรามาดูกันว่าพระองค์ให้คำตอบกับเราอย่างไรนะคะ พระองค์บอกกับเราว่าจงนิ่งเสีย และรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พี่น้องที่รักคะในเช้าวันใหม่นะคะ พระเจ้าแสนดีและพระเจ้ารักเรามาก และพระเจ้าบอกกับเราว่าให้เรานิ่งเสีย ให้เรานิ่ง คำว่านิ่งก็คือจิตใจที่มีสงบสุขจิตใจที่ไม่ว้าวุ่น จิตใจที่สามารถพักสงบได้ในพระองค์แม้ว่าเหตุการณ์รอบตัวเราหรือคนรอบข้างจะมีปัญหามากมาย แต่พระองค์บอกกับเราว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่ควรกับการยกย่องสรรเสริญ นั่นก็คือการที่เรารู้ในใจของเรานะคะ ด้วยประสบการณ์ส่วนตัวที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และพระองค์เป็นพระเจ้าที่สามารถดูแลเราได้ เป็นพระองค์ที่สามารถให้กำลังใจเราได้และรักเราตลอดเวลา ในหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราว่า เมื่อเรานิ่งและให้เรารู้กับใจของเรา นั่นก็คือคำว่ายาดา คำว่ารู้นั่นก็คือการมีความรู้เป็นด้านประสบการณ์นะคะ เป็นในเรื่องของ uh, experiential knowledge นะคะ นั่นก็คือความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ทางด้านสมอง แต่เป็นความรู้ทางด้านที่เรารู้จากใจของเราเลยนะคะ ว่าพระเจ้าของเราเป็นที่ยกย่องเชิดชูพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะ นั่นก็คือพระเจ้ากับเราสามารถเดินไปด้วยกันได้ในสถานการณ์เช่นนี้ และพระเจ้ากับเราสามารถทำให้เรานิ่งได้ และพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สามารถนำพาชีวิตของเราได้ให้คำปรึกษาเราได้ในทุกๆเรื่องดีกว่าไหมคะพี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะ ที่เราจะมีความตื่นเต้นนะคะ ที่ในใจของเราแม้เราจะสามารถนะคะ นิ่งสงบได้ในพระองค์ แต่เราก็รู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราสามารถนำพาชีวิตของเราไปได้ พี่น้องที่รักคะชีวิตของเรานะคะ ก็ประสบกันในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา ต่างๆนะคะ เช่นเดียวกันกับคนทั่วโลกนะคะ แต่จะดีกว่าไหมนะคะ วันนี้ที่หมออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่เราจะยอมให้พระองค์นะคะ เป็นศูนย์กลางของความนิ่งสงบในใจของเรา เป็นศูนย์กลางทุกสิ่งทุกอย่างในใจของเรา เพราะพระเจ้ารักเรามากนะคะ หมอขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่าน หมอขอเป็นกำลังใจในยามทุกข์ยากเช่นนี้นะคะ และเราก็จะผ่านไปด้วยกัน พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ